ปิดปิดแล้วปิด
<laughs> กลัวดังปิดปั๊บเลย
เปิดรถ
ปิด อ่ะเอาเปิดเปิดอ่ะน้องอิดรีบหยอดให้น้องให้น้องลองหยอดดิได้ไหม
เอาน้ำ
เลือกน้ำออกไหม
จะต้องกดน้ำ
ออกไหม
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้
มันต้องกดตรงไหนอีกปะ
ก็จะต้องกดตรงนี้ อ๋อเหรียญมันหล่นมาให้ด้วย
ได้เดือดจัดแล้ว
ฮะอะไร ได้ไหม
ฮะกลัวน้องตื่นนะ
กลัวน้องตื่น แอบออกไหมเนี่ยตกลงมันออกไหม
ไม่ออก
อ้าว
อ๋อต้องรู้แล้วรู้แล้ว
ต้องกดตรงไหนอ่ะ มันเล่นยัง
เอ้า
หอยทรายน้ำเดือด
ไง
ค่าน้ำเสีย
จัดแล้ว
ออกไหม
ออกแล้ว
เออ
เด็กๆกินหมูแดงเนาะ
ขอดูน้ำหมดเลย
ฉันเอาหมูแดงมาจากโรงเรียน หุงข้าวสวยแล้วไปตั้งตาตั้งสวยจริงๆ
นี่เหรียญเหรียญออกตรงนี้ ไหนพี่ขอกดน้ำอ่ะ
อ่ะเลือกคนละน้ำเลือกคนละน้ำ
เอาเหรียญ
อุ้ย
นี่เหรียญ
มันต้องดังแบบนี้ก่อนแล้วมันถึงจะออก เอา ตกลงมันได้ไหมเนี่ย
ได้
เองสิ
อืม อืม
เนี่ยไม่เฮียนมันก็บ่ตื่นหรอ
<laughs> กลัวน้องตื่นแอบ
อย่าน้องตื่นแฮง
กดได้ยัง
อยากกินบ้าจะจัด
พี่เปลี่ยนเพลงได้
ไม่ชอบคนออกเนาะ
อืมเออ เอาเพลงเบาๆเอาเพลงเบาๆ เอาเพลงเบาๆอย่าเปิดเสียงดัง เอาเลือกอ่ะน้องอิดเลือกน้ำเปลี่ยนคนละรอบอ่ะ
ถ้าตื่น มากิน นะเอาหลังคนนะ อ้วนลุก
ชมพูก็มานั่งฝั่งเดียวกันกับน้องอิดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บนึง
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
เพื่ออันนั้น
มันหยอดไม่ได้
หอยเธอออกไป
ไม่ต้องต้องดูว่าไหนอยู่อันที่สองสาม
เปลี่ยนหอย
จะได้กดถูก ต้องดูด้วยนะว่ากี่บาทอ่ะ อืม
สีอะไรมันต้องเลือกสีใช่ไหม มันมันเลือกสีไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอมันจะออกไปเองไม่ใช่เหรอหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองกดดิลองกดดิลองกดดิ
มันไม่ใส่น้ำเลย
มันกดสีเมื่อกี้อะลองกดสีเมื่อกี้ดิ
ต้องเรียน
ออก
กินหอยแครงลงหลังไม้เลยปะ
มันต้องเรียน
มันออกไหมเนี่ย
ต้องเรียงให้ถูก
แค่กินอันนี้เลยปะ หอยแครง
ต้องเรียงตามสีมันหรือเปล่า
จิ้มอันนี้เลยปะ ใช่
อืมลงแล้ว นี่แหละน้ำที่ต้องการ
อืม ถ้ามันดังแบบนี้มันถึงจะได้ใช่ไหม
ไปกินกีตาร์ก่อนฟังเลย
หยอดเหรียญบ่ออก
อืมเออออกแล้วออกมันต้องดังต่อยต่อย อ๋อเออถ้ามันดังแบบนี้มันถึงจะได้อะ
ไม่ยอมไอ้ตู้เย็นนั้นจะโดน ซื้อปะ มาลวก
มันไม่ถูกน้ำหรือเปล่ามันต้องเอาน้ำที่มันหมดแล้วหรือยัง
ยัง
เหลือสีอะไร
นาทีสุดท้าย
ต้องหยอดเหรียญเพิ่มไหมมันไม่ครบหรือเปล่าเหรียญไม่ครบเปล่า
ไม่ใช่ลืมหยอดเหรียญ
เออบางทีเหรียญมันไม่ครบไง
อุ้ย อุ้ยได้ ต้องดึงอุ้ยเออได้ละ
อ๋อกดกันใหญ่เลยอ่ะ ฮะกดกันใหญ่เลย หมดแล้ว
ยัง
ไป
มั้ง
ออกไปรอกินข้าวไป
ยังเฮ้ย หยุด